สบายดีเจ้า สบายดี ไปดีพี่น้อง โอ้ยเย็นหมด เย็นไม่บอกเจ็บขาเลยอ้วน เย็น
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาน้องวีกับน้องผู้ย่างรอลินทงหน้า น้องวีไปตุ่มน้อยหนึ่งก็เลยสิพาไปพบ หมอเพิ่นอยู่ภาคทงพู้นเนาะ บัวเพิ่นเป็นตุ่มหยังก็เลยสิพาเพิ่นไป หาหมอเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็ฝนลิ้น ฝนลิ้นอยู่แย่ๆ ตอนนี้พอประมาณสี่โมงแลงแล้วล่ะค่ำแล้วตอนนี้ ไปกับน้องผู้กับน้องวิ
อาบ้า
สองไอ้น้องสุเพิ่นกังกันห่มหยาตำตังกัน
เอาพอนบ่ได้ตกเลย
เอาก็งับไปได้ไหมล่ะ
เจ้าเด้
แต่ก็งับไปได้อ้าเขาเพิ่นล่ม เก็บเอา เงินพันกีบของน้องวิเหียตอนนี้
เอ้ยเอาใหม่
เก็บมาทำไม เก็บมาทำไม เก็บให้น้องวิ
อ้าวของอันนี้มันล็อกเหรอ พนันคือหายแล้วกัน
ภาษาน้องวิกับน้องผู้น้องพี่น้อง
ตั้งตั้ง โอ้ ตั้งตั้ง ทุ่ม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 
ตอนนี้เขาออกแล้วพี่น้อง ขานี้กำลังถอดส่วนขานี้ อวยก้ม พอดีเหมา ส่วนทางนั้นผัดเหลืองพี่น้อง เนมไปเห็นเขาเหลืองๆ โอ้ ตอนนี้เราก็อย่างตามทาง หนทางก็สิเปื้อนน้อยนึง พอดีว่าพี่น้องเบิ่งเขายามมื้อแลงไปเลย เพราะว่า SAOLAOS เพิ่นกะ เพิ่นบ่ได้เคยออกมาจ้าเทื่อเราเบิ่งเขา มื้อนี้น้องจอยก็เลยถือโอกาสเป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ มือกล้องนำคลิปของเพิ่น แล้วก็เลยนำกิจกรรมนี้ให้พี่น้อง ได้เห็นตอนนี้เขากำลังออกควงแล้วตอนนี้ ฝั่งนี้ไว้ก้มพี่น้อง แต่ฝั่งนี้กำลังถอ ก็มีใบเรืองไปนำบางกันค่ะ นี่คือหนทางเขา ไปลูกไปยัง ตอนนี้เขาก็หอนหนทางแล้วพี่น้อง นี่ก็คือหนทางโอ้โอ้สั่นสั่น นี่ก็คือหนทางหนทางใหญ่ เพราะว่าเขามาเขาจะมาแต่ทางพุ่น วินหัวเนี่ยเดี๋ยวพี่น้อง มาเขาจะมาทางพุ่นแล้วตอนนี้เขาก็มาหอนหนทางใหญ่ เขาก็เลยย่าง หลีกรถข้างครัวแล้วลูก เดี๋ยวมันจะแกะสีห่ออะไร ตอนนี้เขาก็มาหอด สุกตราเป็นที่เรียบเรียบหอดละ นี่ เขาก็เลยจะ หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนเนาะพี่น้องมีคนตอนห่างไปเนาะ นี่ ตอนนี้เขาก็มาหอดนี่ เมื่อกี้ที่เขาผ่าน อันนั้นเพิ่นมา ไปน้องวิญญาณคนนู้นเจ้าสิไปใส่ ฮะ เจ้าไปใส่ เจ้าไปใส่ ปะ ไปยังปะ ตอนนี้น้องภูหอดพุ่นเลยพี่น้อง เขาเอาไปกันงามงามพี่น้องบางคนก็เก็บเกี่ยว ไม่ได้เหมือนบางคนเลยเนาะน้องจ้อยเลยเกี่ยวเขาตากฝนตอนนี้ มาบ้านแล้วก็เกี่ยวเขาตากฝน บรรยากาศก็สีอึมครึมหน่อยๆนึง เฮาก็สิย่างไปตามทางโป้นี่ทาง สีเป็นทางใต้ นี่คือทางเรามา นี่คือทางเรามา นี่คือทางเรามาเนาะ นี่เราก็สิ ไปเรื่อยๆโอ้ย ตกขี้ตม ไปย่างลูกย่าง มากับอีป้าน้อยนะ ฮะเออเออเออเอ้ยมีแต่ผูกไปตุ่มลมพัดเย็นเย็นห่วงเขาเศร้าสุดเด้อเนาะฝนกะบ่ได้ว่าเกี่ยวเขาไว้หานะพี่น้องบ่อยากให้ฝนตกปานใดพาจุเพิ่นพากันย่างไปกี่ต้มดีดใส่เพิ่นแล้วสองไอ้น้องโอ้ยตกคุ้มน้ำอันนี้ก็สิเป็นทางเอามาจะเป็นตรงเขาเบิดถงแล้วพี่น้องเขาเลืองๆเนี่ยไปเลืองๆนะเขาเลยพี่น้องที่มันซุกอ่ะนะเสียงเด็กหน่อยเป็นจิ้วหัวอยู่หัวนาตอนนี้ก็สี่โมงสี่โมงคักๆเลยโจ้ไว้ก่อนนะพี่น้องอย่ามาน้องผู้ท่านน้องผู้กับน้องหวีก่อนเพิ่นฮอดผู้เลยซองไว้น้องเพิ่น
เลี้ยงควายบ่
สมมติเลี้ยงควายกับไผโตมาเกี่ยวหญ้าให้มันกินติโตเห็ดยังสะหรือไผไปเลี้ยงงัวโตเออเอ็งพาเด็กหน่อยมาหาหมออันน่ะเอ้ยโลดลูกโลดทั้งนั้นน่ะมันเป็นตุ่มในมือก็ได้ตีนเหรอบ่ฮู้เป็นหยังแต่ก็ไปก็มันก็เป็นแต่ในมือกับในตีนจนโพงน่ะเจ้าว่าเป็นน้ำเอ็งว่าย่ามันเป็นน้ำอากาศแล้วก็เป็นน้ำน้ำเอ็งว่าเออหญ้ายังเฮ้ยนั่นน่ะหญ้ายังไผปลูก <laughs> อ้าว <laughs> เออเอ็งเมื่อก่อนเด้อ เด็กน้อยสองคนนะฮอดพุ่นเลย ตอนนี้เฮานะกลับแล้วพี่น้อง เห็นแต่รถ <laughs> มาแต่สาย เออ เฮ้ยพากันเหตุจังบัดนี่
กันอาบน้ำ
<laughs> บ่ว่าเลยพี่น้องออกกับน้องปูน้องวิ ตอนนี้เฮากลับแล้วพี่น้องแต่น้องวิกับน้องผู้นะ อย่างไว้ ไว้โหออดพุดลัน ตอนนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศยามค่ำๆตอนนี้ แต่สำหรับหมอเพิ่นก็ว่าบ่ได้เป็นหยังไร เพิ่นว่ามันเป็นอันนั้น เป็นตุ่มอยู่ใน อยู่ในตีนในมือเพิ่นว่าอาจจะแพ้น้ำเพราะว่าฝนตกเนาะแล้วก็ลมก็พัดว้อยว้อยแต่ละมื้อ น้องจอยอยู่มุมสูงใช่ไหม ตอนนี้อยู่มุมสูง มุมสูงค่ะขนาด นี่ ตอนนี้เราอยู่มุมสูงตอน นี่ตอนนี้เราอยู่มุมสูง ก็สิประมาณนี้แหละ เฮ้ย ฝนกาเศร้าตกในทอดเนาะเพราะว่ามื้อนี้นะฝนลิ้นเบิดมือเบิดคืนพี่น้องตอนกลางคืน ผัดน้องแก้วผัดเกี่ยวเขาไว้กับเขาอีแม่เขาละสาวผัดโอ้ยตื่นมาเพราะว่าฝนตกแห้ง ตอนนี้ซองเลยเนาะหอดพูดเลย สิหอดหลี่เพิ่นพูดแหละบ่ ตอนนี้เราก็สิย่างเมือ กำลังย่างกลับ กำลังย่างกลับเนาะตอนนี้ นี่ บรรยากาศยามมื้อแลง มุมสิเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเออตอนนี้น้องจ้อยมันสิอยู่สูงๆไง ยามมื้อแลงอะ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบางคนก็เกี่ยวหญ้าแล้วก็ เอาหญ้ากลับเมื่อให้ควายกินงัวควายกินภายในมื้ออื่นเนาะ ทางด้วยนะมันจะเป็นเขาสูงพี่น้องบ่ต้องแปลกใจ พอดีเราก็สิย่างลงตามขอยไปเลย พากันตกเด้อ ตอนนี้เขาอย่างลงมาหอดทางเรือแล้ว กำลังจะหอดแล้วตอนนี้ เสียเพิ่นยามหลีเพิ่นแนมไป หัวสิไปทันบ่ เฮ็ดยังไม่เฒ่า
โอ้ยว่านบนงงอยู่บ่
<laughs> เจ้านะว่าเป็นคนเฮ็ดอันนี้นะ
เออขอ
ได้บ่
คนเห็นบ่อันนั้นได้ดอกยุบหนึ่งนะ
เออเอ้าป้าน้อยได้อสป้าเจ้าได้อยู่ของเจ้านะ เออโอ้ย
มาแต่ไส
เฮามาแต่พาเด็กน้อยไปหาหมอ ว่าเป็นตุ่มภายในมือกับในตีนโพงอยู่สองอัน
ไผ
น้องวิ
เพื่อก่อนผู้
เออผู้ไปก่อนผู้แล่นแล้วมันเจ็บตีนมันย่าง
แรก อืม
เออ ขแม่นได้ร้ายมันก็พอได้ประแดกกันเนาะแม่เฒ่า
อืม
อืมป้าน้อยสิไปใส่
เดี๋ยวป้านะ
เออ
เออ
<laughs> เขาป้าน้อยน่ะลงอยู่สปะ
ยังบ่ได้ซ้ำนี่ซับลงบ่ของข่อยน่ะบ่ลงซ้ำนะ บ่มี
เออ
อืมบ่มีซับเออ
ใครแรกเขาป้าน้อยบ่ทันสุกเขาเฮายังเกี่ยวตากฝนอยู่นะ
แล้วฝนตกยังพากันเกี่ยว
อ้าวเฮาก็บ่ฮู้ว่าฝนสิตกเนาะ
โอ้ยบ่ฮู้ได้ได
อื่นแห้งๆมัน
เออ
มืออื่นพายุเขา
มื้ออื่นยังมีอีกอยู่ไหมเฮา
โอ้ยมืออื่นแห้งๆมันข่าวมือนี้ฮะระวังระวังทั้งไทยทั้งลาวมีเบิดทั่วไป
อัน ฝนหากะเอื้อนมื้อวานนี่มื้อเดียวพากันเกี่ยวเขาเลย
อืม
เทิงเกี่ยวเทิงเทิงเกี่ยวเทิงตัดเพราะว่า
<laughs>
นั่นน่ะแม่ต้อยนี่หรือเปล่า
เออ มีอยู่เมือกเด้อไปเฒ่า
เอาปลาใหญ่ก็มีได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะพี่น้อง ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ SAOLAOS คนมันหนอกนี่เด้อเนาะวันนี้น้องแก้วเป็นมือกล่องตอนนี้เฮาสิห่างแล้วไข่สิหอนเถื่อนเลย พอน้องปูกับน้องหวีบ่ถาเฮาไปดีกว่าเนาะ คลิปนี้จบคลิปนี้นะพี่น้องสบายดี